อีกหนึ่งหนุ่มนะครับต้องบอกว่าเป็นขวัญใจแฟนละครเหมือนกันนะครับคุณบิววรณัฐพล
ครับผมบิวณัฐพลครับ
คุณบิวณัฐพลเนี่ยนะครับเขาเพิ่งจบการศึกษาจากรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนั่นเองนะครับผมเข้ารับปริญญาตรีนะฮะคณะวิทยาการหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตครับผมนี่รุ่นน้องผมสวนดุสิตนะเนี่ย
รุ่นน้องนิวเหมือนกันมา
เอ้า
มอเดียวกัน
โอเคค่ะจบมาแล้วสามปีนะครับแต่ว่าช่วงโควิด สิบเก้า นี้ยังไม่ได้เข้าพิธีรับปริญญาเลยมาฉลองกันปีนี้ครับ
อ๋อโอเคก็เรียกว่าเป็นสามปีที่รอคอยนะฮะนี่น้องๆน่ารักมากคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะพี่แอมเนาะ
อ๋อ อุ้ย
งานนี้บอกเลยว่าบิวเนี่ยประกาศเลยนะฮะฝากถึงผู้จัดผู้ผลิตต่างๆว่าตอนนี้พร้อมรับทุกงานเลยคิวว่างจ้าเพราะว่าตั้งใจจะเก็บเงินซื้อบ้านนะครับคือแผนเขาเนี่ยอยากให้คุณแม่เนี่ยนะครับย้ายจากจังหวัดพิจิตรมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพ
ครับ ว่า โอ้โห เนี่ย ครับ อ๋อมาอยู่ที่นี่เลย โอ้น่ารักมาก
ไม่และทีมช่องเจ็ดเรา support เยอะมากนะ
วี
หลายๆทีมตักอังคณานักข่าวเรามีซีนอีกแล้วคุณแอม
มีอีกแล้วเหรอครับคุณตั๊ก
อ่ะ ไปฟังบิวกันหน่อยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ขอบคุณช่องเจ็ดด้วยนะฮะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็ศึกษาข้างนอกแล้วก็มาศึกษาข้างในทฤษฎีปฏิบัติจริงๆเลื่อนมาจากโควิดครับประมาณ สองสาม ปีนี่แหละผมลุยงานก่อนดีกว่าช่วงนี้เพราะว่าเราตอนนี้เราเรียนจบแล้วบวชแล้วก็เหลือลุยงานอยากซื้อบ้าน
อยากซื้อบ้านให้แม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อยากซื้อบ้านให้แม่คืออีกประมาณห้าปีแม่จะเกษียณอยากให้แม่มาอยู่ด้วยบิวอยู่เป็นครอบครัวใหญ่อยากจะให้ทุกคนมาอยู่ด้วยตอนนี้ก็ถ่ายทำฤทัยบดีอยู่ครับก็ตอนนี้ถ่ายทำได้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อุ้ยไวเหมือนกันนะ
ไวเหมือนกันมาติดช่วงนี้นะพายุเข้าฝนตกบ่อยใช่
เออมันมันหายทำยากอยู่นะ
ใช่ครับยกไปหลายคิวเหมือนกันของานจากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะฮะก็ป้อนงานมาเยอะนะครับผมพร้อมลุยงานครับเล่นได้หมดครับไม่ว่าจะตลกอะไรเล่นได้หมดนะฮะดามงดราม่าได้ทุกแนวครับบูเบอร์ผมเล่นเล่นเป็นหมดนะครับ
จำชื่อนี้ไว้เลยนะฮะ
ทำไมล่ะฮะ
อ้าวก็เป็นรุ่นน้องไงก็ต้อง support ต้องอวยยศ
ไม่นะชอบการเซอร์ไพรส์ว่าเอ้าเรียนจากมหาลัยเดียวกันเหรอเนี่ยทั้งสามคน
เออนี่ก็เพิ่งรู้กันนะฮะจบนิเทศเหมือนกันรุ่นพี่เออ
เออ ใช่นะฮะก็ยินดีกับบิวด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามละครได้กับฤทัยบดีนะครับ
ครับ เอาละ